ค่ะบรรยากาศการมาจดทะเบียนสมรสของเขตบางรักในวันแห่งความรักวันนี้นะคะคุณจิรัชตาคุณพรวดีคะจะเห็นว่ายังมีคู่รักอีกหลายคู่ค่ะที่กำลังต่อคิวเพื่อเตรียมที่จะเข้าจดทะเบียนสมรสที่เขตแห่งนี้ค่ะและตั้งแต่เช้าที่ผ่านมานะคะก็มีคู่รักที่เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส เดินทางมาจดแจ้งการจดทะเบียนสมรสแล้วสองคู่ค่ะซึ่งตลอดทั้งวันนี้นะคะคาดว่าจะมีคู่รักมาจดทะเบียนที่เขตบางรักแห่งนี้มากกว่า หนึ่งพัน คู่ค่ะ คู่รักกว่า แปดร้อย คู่ที่ลงทะเบียนออนไลน์เพื่อมาจดทะเบียนสมรสของเขตบางรักค่ะเดินทางมาจดทะเบียนสมรสตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาหนาแน่นที่ศูนย์การค้า จิวเวลรี่เทรดเซ็นเตอร์ ถนนสีลมในจำนวนนี้นะคะยังมีคู่รักกว่า ยี่สิบ คู่ที่ walk in เข้ามาค่ะหลายคู่นะคะก็มีการสวมใส่เสื้อคู่เพื่อแสดงความรักต่อกันและกันค่ะและหลายคู่ก็ไม่ได้อยู่ที่เขตแห่งนี้นะคะแต่ก็ถือฤกษ์ดีและความเชื่อมาจดทะเบียนที่เขตบางรักในวันแห่งความรักวันนี้ค่ะซึ่งที่จุดนี้นะคะมีคู่รัก แอล จี บี ที คิว พลัส ที่คบกันมาเข้าปีที่ สิบห้า เดินทางมาจดทะเบียนสมรสวันนี้ด้วยพวกเขาบอกว่าดีใจนะคะที่ความรักที่ฝ่าฟันอุปสรรคกันมามากมายในที่สุดวันนี้ค่ะก็มีโอกาสได้มาจดทะเบียนสมรสเหมือนกับคู่อื่นๆค่ะซึ่งจะดีใจกว่านี้นะคะถ้ากฎหมายสมรสเท่าเทียมสำเร็จในเร็ววันนี้เพราะจะทำให้การสมรสของพวกเขามีผลทางกฎหมายเช่นเดียวกับคู่รักคนอื่นๆค่ะ
สิบสี่ปีแล้วจะห้าปีสิบห้าปีปีนี้วันที่ยี่สิบห้าธันวานี่คือสิบห้าปีเต็ม
มีทริค มีทริคอะไรที่ทำให้ความรักของเรายืนยาวกันมาถึงสิบสี่สิบห้าปีเนี่ยค่ะ
ก็ ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่ก็แบบเติมเต็มให้กันละกันทะเลาะกันมีอะไรหนักนิดหนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันอย่างเงี้ยครับคุยกันรู้เรื่องมีอะไรก็คุยกันมีปัญหาอะไรก็ปรึกษากันอย่างเงี้ยครับ
อยากฝากบอกอะไรกับคู่สมรส เอ่อ แอล จี บี ที ที่จดทะเบียนในวันนี้ด้วยกัน อยากอวยพรหรือว่าอะไรก็ได้
ก็ อยากอวยพรให้ทุกคนทุกคู่รักกันยืนยาวตลอดไป
สำหรับปีนี้นะคะเป็นปีแรกที่กรุงเทพมหานครค่ะขยายการให้บริการจดแจ้งสำหรับคู่รัก แอล จี บี ที คิว พลัส ครบทั้ง ห้าสิบ เขตค่ะแม้ว่าการจดแจ้งนี้นะคะจะยังไม่มีผลทางกฎหมายแต่กรุงเทพมหานครค่ะต้องการแสดงให้เห็นถึงความสำคัญกับประชาชนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมกันและแสดงถึงความพร้อมของกรุงเทพมหานครค่ะที่หากมีกฎหมายแม่พร้อมแล้วและมีการออกกฎหมายลูกออกมาอย่างชัดเจนกรุงเทพมหานครก็พร้อมในการดำเนินการตามทันทีค่ะ ค่ะและสำหรับคู่รักคนไหนนะคะที่มีความประสงค์อยากจดทะเบียนสมรสในวันแห่งความรักวันนี้ค่ะก็ยังสามารถเดินทางมาจดทะเบียนสมรสที่เขต ทั้ง ห้าสิบ เขตในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้ค่ะคุณจิรัชตาค่ะคุณพรวดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ